สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ลุงหนวดจะพามาเก็บ เอาลูกเชอรี่ครับ ลูกเชอรี่ เชอรี่กำลังแดงแล้วตอนนี้กำลังแดงแล้ว เห็นนะวันนี้มืดหน่อยวันนี้อากาศมืดหน่อยไปหน่อยหนึ่งแดดไม่มี มืดไปหน่อย ครับต้องนั่งหาเก็บดีๆ ถ้างั้นแล้วจะไม่เจอลูก หลังจาก คุมตะข่ายไว้ ถ้าอย่างนั้นแล้วไม่เหลือครับไม่เหลือเพราะนกเยอะ นกเยอะมากเลย แล้วก็มีอยู่ตอนนี้มีอยู่สองต้น ต้นนี้มีลูกมาก เยอะกว่าเพื่อน ก็เลยลองหาเก็บดู เมื่อวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็มืดไปหน่อยหนึ่ง นี่ เอาไปลุงเก็บไปแล้วนะครึ่งหนึ่ง ก็เลยถือโอกาสถ่ายทำให้ FC ดูว่าเป็นยังไง เริ่มหน่อยเริ่มแดงหน่อย เป็น หวานนะ ให้ลองชิมให้ดูสักลูกเนาะเป็นยังไง เริ่มหวานแล้ว ลูกเป็นแบบนี้ นู้นนะ แดงเต็มเลยเห็นไหม ไม่ไกลจากบ้านลุงเท่าไหร่เขามีฟาร์มนะฟาร์มเป็นฟาร์มเชอรี่เลย เขาก็จ้างคนมาเก็บครับจ้างคนมาเก็บ แล้วเราก็อย่างเรานี้ไปเข้าไปไล่เขาได้ ไปถ่ายรูป ไปเก็บ เสียค่าเข้า ไร่ของเขานะ12 ดอลครับ12 ดอลประมาณ300 บาท ประมาณ300 บาทลุงเก็บได้ทั้งนั้นเลย ได้ทั้งสตรอเบอรี่ก็ได้ <laughs> เสียค่าเข้าประมาณ300 บาทแล้วก็เราเก็บกินได้ครับเก็บกินได้เท่าที่จะกินได้กินให้เต็มอิ่มเลย แล้วถ้าเอากลับมาบ้านเขาก็ชาร์จ กิโลละ12 ดอลเหมือนกัน เฉลี่ยแล้วก็ประมาณ24 ดอล ทั้งค่ากินทั้งค่าเข้า ทั้งเอามาบ้านได้ เขาคิดกิโลละ12 ดอล ก็น่าไปนะปีกายลุงก็ไป ก็ไปถ่ายรูป ปีนี้เลยไม่ไปเพราะบ้านเราก็มีเนาะมีต้นหนึ่งนี่ก็เหลือกินเหลือแหลกแล้ว เยอะแยะเลยเห็นไหม ปีนี้ก็เหลือแหลกเลยทีแดงๆเต็มเลยนะ ต้องรีบเก็บครับถ้าปล่อยไว้อย่างนี้นะไม่เกิน2 วันนะหมดทั้งต้นเลย นกเยอะ นกเยอะมากเลย แต่ของเรานี้อมแดงอมส้มไปหน่อยหนึ่ง ถ้าจิ้มกับพริกเกลือน้ำปลาน้ำตาลนะกำลังพอดีเลย กำลังพอดีเลย แต่ ถ้ากินได้ลูกใหญ่ๆอย่างนี้กินนะ ก็หวานเลยนะเนี่ย หวานเลยแหละ นี่ลองขออนุญาต ชิมให้ดู เมล็ดนั้นเมล็ดไม่เยอะเท่าไหร่ แต่เนื้อเยอะมากเลย พอใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้ แต่ถ้าเจือพริกเกลือน้ำปลาไปหน่อยนะโอ้โห กำลังพอดีเลย เสียดายไม่มีคนถือกล้องให้ <laughs> มามือหนึ่งถือเองครับจับเองถ่ายเองเนาะ คงไม่ว่ากัน อยู่หลังบ้านต้นนี้ ลุงเอาลง10 ปีได้นะตรงเนี้ย นี่ต้นเนี้ย ไม่รู้ว่าจะขุดไปที่ไร่ด้วยได้หรือเปล่าเรื่องปีหน้านี้ หน้าหนาวปีหน้านี้ ถ้าขุดไปได้คงจะไปได้ช่วง หน้าหนาวครับหน้าหนาว เดี๋ยวพวงนี้ดิ ข้างพวงเดี๋ยวพวงนี้ พวงนี้สวย เห็นไหม ได้แล้วได้แล้วอันนี้ นี่น่ากินมากเลยนะ แดงฉ่ำเลยสีใสๆดี สวย ตามซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเริ่มมีขายแล้วออกขายเยอะแล้วตอนนี้ ออกขายเยอะแล้วครับ เป็นกิโล กิโลละ10 กว่าดอล แต่ก็ตามห้างจะหวานกว่าเพราะว่าเขาอย่างว่าเนาะเขาฉีดยาฉีดอะไรใส่ปุ๋ยใส่สารเคมีที่ห้าง เลยหวาน แต่ของเรานี้ไม่ใส่อะไรไม่ฉีดยาอะไรเลยปล่อย ธรรมชาติ เยอะเยอะ เยอะเลย นี่ก็เริ่มเข้าหน้าร้อนนะครับไม่ใช่เริ่มนะเข้าหน้าร้อนแล้ว เข้าหน้าร้อนตั้งแต่วันที่1 ธันวาแล้ว ตอนนี้ก็อากาศก็ยังร้อนหนาวหนาวหนาวร้อนอยู่ตอนนี้ ยังไม่เต็มที่ ก็จะร้อนไปถึงนั่นแหละ เดือน ปลายเดือนมีนาครับ มีนาเมษานั่นแหละ ออสเตรเลียครับ หลังบ้านของลุง บริเวณหลังบ้านเลย ไกลหน่อย นี่ได้ต้นเดียวเนี่ย ต้นเนี้ย นะ ลุงเขาเก็บ อนุญาตเก็บให้เต็มที่ก่อนนะ แล้วลุงจะถ่ายทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคอยชมแป๊บเดียว ได้แล้วครับ ได้เท่านี้พอแล้วล่ะ เก็บได้เท่านี้พอแล้ว ปล่อยเหลือไว้ให้นกหน่อยหนึ่ง ปีนี้ก็ได้เยอะพอควรนะปีนี้ ดูสิ ได้เยอะพอสมควรเลย <laughs> ไป จะลองทำน้ำปลาพริกป่นดู น้ำตาลเกลือดูนะ จิ้มหน่อยๆ กึ่งครับ กึ่งหวาน กึ่งเปรี้ยวหน่อยๆ นี่ น่ารักเลย <laughs> ไป โอเคนะครับผม ไป ขอบคุณที่มารับชมกัน เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ลุงด้วยก็ดีเหมือนกัน <laughs> แต่ถึงมีอะไรได้อะไรลุงก็ตอนนี้ไม่ได้ค่าอะไรจาก YouTube เลยครับ ลุงก็ทำไปเพื่อความใจชอบนั่นแหละเนาะ ก็ไม่ได้รับสิ่งตอบแทนอะไรเลย ก็ทำไปเพื่อความรักของเราเนาะ รักถ่ายคลิปของเราไปเท่านั้นแหละ ไม่มีอะไรมาก <laughs> ไป เจอกันคลิปหน้าครับผม ไป สวัสดีครับผม